สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมษจะเป็นคนที่รักความเรียบง่ายนะคะ เป็นคนที่ใจดี ไม่อยากเอารัดเอาเปรียบใครนะคะ มีความอ่อนโยน มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง ทำให้มีคนรอบข้างนะคะ อยากปรับทุกข์ อยากพูดคุย หรือว่า มาพูดเคลียร์เรื่องของ เรื่องส่วนตัวให้กับชาวเมษฟังนะคะ ซึ่งชาวเมษก็จะให้ความสุข แล้วก็ให้คำพูดปลอบใจที่ดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ เหมาะกับท่านที่ต้องเยียวยารักษานะคะ ทั้งอาชีพแพทย์พยาบาล นักบำบัดต่างๆ นักดนตรีนะคะ ท่านที่ทำเกี่ยวกับสายครีเอทีฟ นักออกแบบ หรือธุรกิจให้บริการ service ต่างๆนะคะ คุณก็จะมีจิตใจที่เบิกบานเปิดกว้างนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือ มีมิตรไมตรีให้กับลูกค้าหรือว่าคนที่มาใช้บริการมากขึ้น ทำให้เป็นโอกาสได้แสดงฝีมือ มีเกณฑ์ได้รับความก้าวหน้าในอาชีพการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ ให้ระวังเสียทรัพย์ เพราะว่าคนรอบตัวเป็นเหตุนะคะ อาจจะมารบกวนคุณได้ง่ายหรือเป็นความมีน้ำใจของเราเองนะคะ ทำให้เราต้องใช้จ่ายออกไปเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของวงสังคม หรือว่าเรื่องของบริวารรอบตัวนะคะ สุขภาพนะคะ โดยรวมแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะ ไม่มีโรคภัยช่วงนี้ก็ถือว่า แฮปปี้เบิกบานมากขึ้น บางรายนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงอาจเกิดอาการวิงเวียนศีรษะเมารถเมาเรือได้ง่ายไปบ้างนะคะคนโสดสัปดาห์นี้ถ้าดูใจกับใครอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลงตัวแฮปปี้นะคะ ก็ลองเดินหน้าต่อดูนะคะ บางรายก็จะเหมาะกับคนที่เป็นม่ายหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ ก็ถือว่าเหมาะกับชาวเมษในสัปดาห์นี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักมีจิตใจที่คอยช่วยเหลือมีมิตรไมตรีให้ระหว่างกันนะคะเป็นความรักที่มองตาก็รู้ใจนะคะ มีความสดชื่น แฮปปี้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ